สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมนะ ก็วันนี้วันที่ 11 พี่น้องนะครับ เจอกันอีกยามค่ำๆแบบนี้5 โมงกว่าๆพี่น้องครับ ทีแรกว่าจะไม่ได้ ทำคลิปพี่น้องครับ วันนี้รู้สึกยุ่งๆหน่อยครับ ก็พอดีเมื่อเช้าพี่น้องครับ สืบเนื่องจากเมื่อเช้านะครับ ผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งพี่น้อง ในกลุ่มชวนชมพี่น้องครับ รู้สึก จะเป็นโพสต์ที่ น้อยใจหรือเปล่านะครับ หรือท้อแท้นะครับ หรือเพราะความไม่รู้จริงๆ เกี่ยวกับชวนชมนะพี่น้อง ก็คงจะไม่ใช่พี่น้อง FC ของผมหรอกนะครับ เรื่องของการเลี้ยงชวนชมพี่น้องนะครับ <coughs> ผมจะบอกเลยว่าก่อนจะเลี้ยงพี่น้องครับ ศึกษาก่อนนะครับ ไป search ดูใน Google พี่น้อง หรือไม่ก็เข้ากลุ่มชวนชมไปนะครับ อย่าเพิ่งไป F อย่าเพิ่งไปสั่งซื้อนะครับ <coughs> ไปดูสายพันธุ์ก่อนพี่น้องนะครับ ชวนชมมันมีกี่สายพันธุ์ เขาเรียกกันหลักๆอะไรบ้างนะครับ พี่น้อง อย่างโพสต์เมื่อเช้าพี่น้องครับ ผมไปเจอมา ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่า ถ้าพี่น้อง FC อยากเลี้ยงชวนชม หรือมีเพื่อนที่อยากจะเลี้ยงนะครับ เห็นเขาเลี้ยงมันสวยจัง อันนี้ผมแนะนำนะพี่น้องครับ อย่าเพิ่งใจร้อนพี่น้องนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนเลย ผมนี่ <coughs> บอกเลยหมดเยอะพี่น้องนะ เรื่องชวนชมนี่ผมก็หมดเยอะพี่น้องครับ ผมซื้อมา เห็นมันสวย ผมก็ซื้อซื้อซื้อเอามาเลี้ยงเน่าหมด เจอฝนมาเน่าหมดพี่น้องนะครับ <coughs> ผมก็เลยอยากจะบอก ศึกษาดูก่อนพี่น้องครับ เลี้ยงชวนชมเลี้ยงไม่ยากพี่น้อง เลี้ยงยังไงให้มันโตนะครับ <coughs> หลักๆเลยคือสายพันธุ์พี่น้องครับ เราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ระหว่างโซโคครับ ไทยโซโคอะไรพวกนี้ และสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับ พี่น้องครับ เราต้องแยกแยะออกให้ดีนะครับ พี่น้องครับ <coughs> ตามที่ผมไปอ่านโพสต์เมื่อเช้าพี่น้องในกลุ่มนะครับเขาบอก โพสต์เหมือน เสียความรู้สึกนะพี่น้องเหมือนเขาโดนหลอกพี่น้องครับ <coughs> เขาไปซื้อไม้มานะครับ เขาเลี้ยง ตอนอยู่กับเจ้าของทำไมมันอ้วน กิ่งมันสั้นนะครับ มันสมบูรณ์มันสวยดีนะครับ พอเขาซื้อไปทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้องครับ ยกตัวอย่างเลยพี่น้องครับ เราซื้อไม้มากระป๋องเล็กๆพี่น้องนะครับ กิ่งเยอะแยะเลยนะครับ กิ่งเยอะมาก นี่เลยเหมือนแบบนี้พี่น้องครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย สมมุติว่า <coughs> ไม้ต้นนี้มันอยู่ในกระป๋องใบเล็กๆพี่น้อง 4-5 นิ้วนะครับ กิ่งมันเยอะมากนะครับ แล้วต้นมันเตี้ยด้วย พอมาอยู่กับเขา ทำไมกิ่งมันถึงยืดยาวนะครับ <coughs> ผมก็จะบอกว่าการเลี้ยงชวนชมพี่น้องครับ บางเจ้าเขาใช้ ยา ในการเลี้ยงนะพี่น้อง ทำยังไงไม้จะโตภายใน3 เดือนเพื่อขายออกนะครับ <coughs> บางทีมันก็เป็นที่สายพันธุ์พี่น้อง เลี้ยงมันมีกิ่งแบบนี้ มันไม่ได้มีกิ่งแบบนี้ทุกต้นหรอกพี่น้องครับนะ คนเลี้ยงไม้นะครับพี่น้องครับ <coughs> บางต้นมันก็สมบูรณ์บางต้นก็ไม่สมบูรณ์พี่น้อง <coughs> ผมเห็นเขาโพสต์แล้วผมก็ ใจผมก็อยากคอมเมนต์บอกอยู่พี่น้องนะครับ ว่าให้เขาศึกษาเอานะครับ อย่าเพิ่งไปด่วนสรุป หรือใจร้อนอะไรมากมายนะครับพี่น้องครับ สายพันธุ์อาราเนี่ยพี่น้องนี่อย่างพี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับนี่ เรียงกันรวมถึงต้นนี้ด้วยนี่นี่ <coughs> นี่ก็สายพันธุ์อาราเหมือนกันพี่น้อง เรียกสั้นๆก็คือก๊อตนั่นเองครับ ไม้ ทำไมไม้เขาเป็นทรงเป็นพุ่มนั่นก็เป็นเพราะว่าเขา แต่งมันขึ้นมาพี่น้องนะครับ เขาแต่งเขาสร้างมันขึ้นมาครับ เพื่อให้มันเป็นทรงเป็นพุ่ม เหมือนพานนะครับเขาต้องการอย่างนั้นพี่น้องนะครับ เขาก็เลยแต่งเอานะครับ อย่างไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่ เรามองว่ามันไม่สวย เอามีดตัดเลยพี่น้องนะครับ ตัดทำพุ่มทำทรงได้หมดพี่น้องครับสำหรับชวนชมนะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงปุ๊บมันจะต้องไปอย่างนี้อย่างนั้น เหมือนไม้คนอื่นอันนี้ไม่ใช่นะพี่น้องครับ ชวนชมสวยๆมันผ่านมีดมาแล้วพี่น้อง นะครับผ่านมีด ครับผมพี่น้องครับ สำหรับชวนชมที่กิ่งสั้นๆนะครับ กิ่งสั้นๆต้นอ้วนๆพี่น้องกิ่งเยอะๆแบบนี้แหละพี่น้องครับนี่ ครับมันเป็นก๊อตพี่น้องนะครับแล้วแต่เขาจะผสมสายพันธุ์ขึ้นมา แล้วแต่เขาจะตั้งชื่อนะครับ แต่จริงแล้วเขาเรียกอาราบิคัมพี่น้อง สายพันธุ์อารานะครับเรียกง่ายๆเลยอารา หรือก๊อต เรียกง่ายพี่น้องแต่ถ้าเป็นโซโคนะครับ พี่น้อง FC ลองไป search ดูนะครับ โซโค กับอารามันต่างกันตรงไหนนะครับ ผมก็จะบอกว่า กิ่งมันไม่เหมือนกันพี่น้องนะครับ กิ่งโซโคไทยโซโคพวกนี้มันจะกิ่งยาวกว่าพี่น้องครับ กิ่งเขาจะยาวครับ สามารถเอามานั่งแท่นได้พี่น้อง ถ้าเป็นพวกโซโคนะครับ เพราะว่ากิ่งเขายาวนะครับ อารา ก๊อต เขาไม่นิยมมานั่งแท่นพี่น้อง เขาไม่นิยมเอามานั่งแท่นนะครับ ส่วนไม้สีนะครับพี่น้องครับ เขาก็หาเลี้ยงเอานะครับ เขาจะ เมื่อก่อนเขาจะเน้นที่ตอฮอลแลนด์พี่น้อง เมล็ดฮอลแลนด์นะครับ เขาจะปลูกกันเลย เพื่อเอาตอมันนะครับ เอามานั่งแท่นไม้สีพี่น้อง แต่ทุกวันนี้ เขาจะใช้สายพันธุ์ญี่ปุ่นสายพันธุ์ ยักษ์ญี่ปุ่นยักษ์ซาอุอะไรสักอย่างเอามาผสมกับฮอลแลนด์พี่น้อง นะครับ คือเขาเอาไม้ไปนั่งแท่นเอาพี่น้องครับ มันก็จะเปลี่ยนไป เป็นไม้พันธุ์ผสมไปนะครับ เพื่อเอาเมล็ดมา เพาะ แล้วเอาไปนั่งแท่นนะครับพี่น้อง โซโคนะครับพี่น้องครับกิ่งมันยาวพี่น้องเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เอาเพชรบ้านนามาเลยง่ายๆ อันนี้คือไทยโซโคครับคือโซโคพี่น้องเขาเรียกโซโค นี่ โซโคเป็นแบบนี้พี่น้องครับนี่ ตระกูลโซโค กิ่งมันเป็นแบบนี้พี่น้อง คนเขาเลี้ยงเพชรบ้านนาเขาจะไม่ไปตัดมัน บางคนเขาชอบอย่างผมนี่ผมชอบแบบให้มันย้อยลงมานะครับแตกเลื้อยไปเรื่อยของมันพี่น้อง สำหรับบ้านนานะครับนี่ อันนี้ลักษณะของโซโคพี่น้อง ครับ เอาไปนั่งแท่นได้เหมือนกันพี่น้อง นี่ก็เป็นโซโคนะครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวพี่น้องจะสับสนกันนะครับ พวกอาราพวกก๊อตนี่ก็แบบนี้ลักษณะมันนะครับพี่น้องครับกิ่งเยอะแยะไปหมดนะครับ ต้นอ้วนๆ นี่แหละ ครับผมพี่น้องครับ ชวนชมนะครับ มันไม่ได้เกิดมาแล้วสวยเลยนะครับ บางต้นมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วพี่น้องนะครับ ผ่านการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแต่งทรงพุ่มเข้าลวดนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดมามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ดั่งใจนะพี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ <coughs> นะครับ ก็สำหรับพี่น้อง FC ที่อยากเลี้ยงก็ลองไปศึกษาดูพี่น้องครับ นะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ คนเราถ้าเดินถูกทางนี่ รวยอย่างเดียวนะครับพี่น้อง <coughs> ก็ลองศึกษาดูก่อนพี่น้องครับนะครับสำหรับพี่น้อง FC ที่อยากเลี้ยงนะครับ ว่าเราจะเลี้ยงทำอะไรพี่น้อง ก็ใจเย็นๆพี่น้องศึกษาเอานะครับ ไม่ต้องไป ตามคนอื่นให้มากนะครับพี่น้องครับ ศึกษาข้อมูลให้มันแน่นๆแล้วเรามาค่อยมาทำพี่น้อง ถ้าเราจะทำไม้สี ก็หาเมล็ดพันธุ์ นะครับ เราจะปลูกเป็นไร่เลยไม้สีพี่น้อง ไม่ขาดทุนหรอกครับนะ ปลูกไม้สีแล้วก็ต้องหาเมล็ดพันธุ์ให้ได้นะครับ ประเภทฮอลแลนด์ หรือพันธุ์ฮอลแลนด์ผสมญี่ปุ่นผสมซาอุอะไรประมาณนี้นะครับผสมไม้ยักษ์พี่น้อง ก็ซื้อเขาเม็ดละ บางเจ้าก็ไม่แพงหรอกพี่น้องครับมันแล้วแต่นะครับบอกไม่ถูกเหมือนกันพี่น้อง <coughs> สำหรับเมล็ดที่เอามาทำตอมันก็ไม่แพงพี่น้องนะครับแล้วก็เอามาเพาะเอา ทีนี้เราค่อยหา search ดูนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆระหว่างที่เราปลูกไม้ไว้พี่น้องครับ ชวนชมไม้สี สีไหนมันสวยนะครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้อง FC ศึกษาเอานะครับ อย่าไปรีบร้อนพี่น้องครับ เหมือนที่โพสต์อยู่ในกลุ่มเมื่อเช้าพี่น้องครับ <laughs> ผมเห็น ผมก็อ่านอยู่พี่น้องแต่ผม คิดว่าผมไม่คอมเมนต์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรารู้มากพี่น้องครับ <coughs> ศึกษาเอาพี่น้องครับนะ อันไหนผมรู้ผมก็จะมาเล่าบอกหมดแหละพี่น้อง ไม่เก็บไว้หรอก เดี๋ยวก่อนจากกันพี่น้องครับจะพาไปดู อีกหนึ่งมุมพี่น้องครับวันนี้ผมก็จัดแต่งใหม่เรียบร้อยพี่น้องนะครับผม ไปดูดอกชวนชมกันพี่น้อง ผมจัดมุมใหม่พี่น้องครับจัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เพื่อว่าจะเอาไม้ที่เรานั่งแท่นเอาไว้วันก่อนนะ <coughs> ไอ้ 2-3 วันแล้วนะ ให้มันโดนแสงแดดนิดนึงพี่น้องนะครับกลัวไม้มันจะเน่า นั่งแท่นมันต้องโดนแดดมั่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันพี่น้องครับเราไปดูกันนะครับผม ไปครับพี่น้องครับเราไปดูไม้กันพี่น้อง นี่ครับ จะให้ไม้ต้นนี้มันโดนแสงแดดหน่อยพี่น้องครับเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไรเลยนะครับพี่น้องครับนี่ <coughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมพี่น้องครับผมจัดใหม่เรียบร้อยพี่น้องเลยนะครับผม ยังไม่ได้จัดการถ่ายคลิปดอกไว้เลยพี่น้องครับ นี่เรายังไม่ได้เห็นกันละมั้งนี่พี่น้อง อันนี้ดอกหงเหินพี่น้องครับหงเหินนะ นี่หงเหินพี่น้อง เขาโดนน้ำฝนก็เป็นงี้พี่น้องครับนะ หงเหินอันนี้อะไรนี่ <coughs> อันนี้ถ้าผมทายไม่ผิดก็ สีไพรพี่น้อง ถ้ามันมีสีเหลืองแบบนี้พี่น้องครับนี่แสดงว่าสีไพรละนะครับ ไม่ใช่มายานะพี่น้อง มันเป็นสีไพรนะครับ ถ้ามายาเขาจะไปอีกแบบหนึ่งนะครับเขาจะไม่ออกเหลืองแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าผม เอานี่ไง อันนี้น่าจะ นี่พี่น้องครับ นี่แหละมายาพี่น้อง ดอกตูมก็เหลืองเหมือนกันนะครับแต่จะไม่มีสี นี่ มายาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมายาก็จะกลายสีเหมือนกันพี่น้องเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยของเขานะครับ เป็นมุมที่ผมจัดขึ้นมาใหม่พี่น้องครับ รวยจังเลยบาร์บี้นี่รวยจังเลยนะนี่พี่น้อง อันนี้บาร์บี้นะครับผมบาร์บี้ อันนั้นแดงจักรพรรดิครับพี่น้อง อันนี้ก็บาร์บี้พี่น้องครับตัวโน้นส้มจิ๋วพี่น้องครับ ส้มจิ๋วเฟอร์รารี่ว่ากันไปพี่น้อง นี่เฟอร์รารี่พี่น้องครับ ส้มจิ๋วก็ส้มจิ๋วจริงๆแหละ นี่นะครับพี่น้องครับ ค่อยๆศึกษาพี่น้องครับไม่ต้องไปใจร้อนพี่น้องครับ สำหรับการเลี้ยงไม้สีไม่ยากพี่น้องครับมันจะยากตรงที่ว่า ทำยังไงมันจะเป็นทรงสวยแค่นั้นแหละพี่น้องครับ ส่วนอาราบิคัมพวกนี้โซโคนะครับเราก็ต้องตัดนะครับ เราจะต้องตัด นี่ อย่างไม้ตัวนี้พี่น้องครับเราอยากให้มันเป็นพุ่มใช่ไหมครับ พี่น้องก็ต้องเอามีดมาตัดนี่มองดูมันไม่เสมอกันอยากให้มันเป็นทรงไหนเราก็ตัดเอาพี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปว่าคนขายพี่น้องครับ สำหรับไม้สายพันธุ์พวกนี้นะครับผม นี่ก็เหมือนกันพี่น้องครับนี่ นะครับสายพันธุ์อาราสายพันธุ์ก๊อตพี่น้องครับ รากตะขาบพี่น้องนะครับเราอยากให้มันเป็นทรงแบบไหนเราก็ทำเอา ต้นนี้ผมอยากให้มันเป็นทรงคริสต์มาสผมก็ปลูกไว้อย่างนี้พี่น้อง ถึงเวลาผมก็จะมาไล่ตัดเอาเองนะครับนี่ มันก็เป็นทรงพุ่มแล้วพี่น้องครับ เพียงแต่ว่ากิ่งนี้มันยาวไปเดี๋ยวผมก็เอามีดมาตัดทิ้งออกไป ตัดลงให้มันสั้นนิดนึงนะครับเวลาเขามียอดเขาก็จะ ยาวมาพอดีกันกับกิ่งอื่นนั่นแหละนะครับพี่น้อง มันก็จะเป็นทรงเป็นพุ่มของมันเองพี่น้องครับ เวลาตัดแล้วก็มองด้านบนเอานะครับ ให้มันเสมอกัน ชวนชมพี่น้องของเราก็จะสวยเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ครับนี่ริดใบทิ้งไปเมื่อวานครับ ใบเหลืองแล้วพี่น้องเดี๋ยวใบพร้อมร่วงแล้วนี่ครับ อย่างต้นนี้นะครับพี่น้องครับ อยากให้ด้านบนมันต่ำแล้วก็ตัดกิ่งด้านบนออกนะครับ แค่นั้นแหละครับอยากเป็นทรงไหนแล้วก็ตัดเอาพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงเรือแล้วก็ตัดด้านบนออกให้มันสั้นลง ครับ แค่นี้เองพี่น้อง ทำไม้ชวนชมจินตนาการเอานะครับพี่น้องครับ ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องนะครับผม ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ค่ำแล้วพี่น้องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ